ก่อนอื่นเลยผมต้องกล่าวคำว่าขอโทษสำหรับที่ทำให้พี่ป้าน้าอา พี่สาวพี่ชายต้องผิดหวังไปตามๆกัน ผมก็คือหนึ่งในนั้นครับ อุตส่าห์วางแนวทางหวยชุดเด่น 3 ตัวบนไว้ที่เลข 173 173 มาจริงๆ มาตรงๆ มาแบบไม่ต้องกลับเลขเล่นเลย แต่ดันมาลงล็อกตกที่รางวัลเลขหน้า 3 ตัวแทน ช้ำใจสุดๆ อย่างไรก็ดี เป็นไปตามที่บอกไว้ในคลิป EP ก่อนนั้นว่า หวยสัญจรเดาทางยาก และถ้าใครยังชื่นชอบการเสี่ยงโชค ผมขอให้ช่อง YouTube อาโอ เลขนำโชค เป็นเพื่อนร่วมทางเสมือนหนึ่งเป็นตัวเลือกในใจนะครับ ผมจึงนำชุดเลขคัดมาลงแบ่งปันในแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ในคลิป EP ที่ 66 และได้นำมาเผยแพร่ให้ได้รับชมกันในวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2567 โดยแนวทางหลักก็จะมีเลขเด่นกับเลขรองเป็นตัวยืนในแต่ละแถว มีชุดเลข 3 ตัวบนมาให้เลือก 2 ชุด และชุดเลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง มีมาให้เลือก 6 ชุด อย่างเลขเด่นในงวดนี้ ผมคัดได้เลข 7 ครับ สำหรับเลข 7 ในสถิติไม่ว่าจะมาในหลักหน่วยหรือหลักสิบ ก็เหมือนกับเลข 5 และเลข 9 จัดว่าเป็นเลขยืนพื้น อย่างปีนี้ เลข 9 มาบ่อย แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเลข 5 จะมาในหลักหน่วยในงวดเดียวจริงๆ ในชุดเลข 95 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ มาต้นปีแล้วหายหน้าไปเลย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเลข 7 ในชุด 3 ตัวบนต้องเลือกเล่น อย่างชุดเลข 207 207 และ 397 397 ในส่วนชุดเลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่างต้องเลือกเล่น อย่างชุดเลข 07 47 97 7 0 7 4 7 9 7 ถัดมาเป็นเลขรอง ผมคัดได้เลข 3 ครับ เลข 3 ก่อนหน้านั้นฟอร์มฮอตมาก มา 4 งวดติดเลย ไม่ว่าจะเป็นเลข 93 31 03 และ 36 มางวดนี้ ถ้าเลข 7 หลุด เลข 3 มีสิทธิ์มาแน่ๆ ถ้าใครชอบเลข 3 ในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ต้องเลือกเล่นอย่างชุดเลข 0 3 3 9 4 3 0 3 3 9 4 3 ทั้งนี้พี่ป้าน้าอาท่านใดเลือกได้แล้ว อย่าลืมกับเลขเล่นด้วย และถ้าชอบสไตล์การลงแบ่งปันแนวทางหวยที่ดูแล้วเข้าใจง่าย ก็ช่วยกันกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ